อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox กันนั่นเองนะคะซึ่งแบบนี้เขามีชื่อว่า Stand Battlegrounds นั่นเอง ฟังไม่ผิดนะคะ Stand Battlegrounds ซึ่งอนิเมะมาจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษซึ่งเป็นเหมือน main อนิเมะของช่องเราไปเลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสมาเล่นเลยนะช่วงประมาณหลายปีแล้วแหละแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเล่นแบบนี้ในการเป็นแนว Battlegrounds เองนะคะส่วนในวันนี้เนาะก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองฮะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ
อ่ะใช่แล้วก็เดี๋ยวเรามาประเดิมวิธีการเล่นเลยละกันนะจะมีในส่วนของตัว stand เนี่ยเหมือนมีอยู่แค่ตัวเดียวในตอนนี้นะคะก็เวลากดตัวการอัญเชิญคือกดคลิกซ้ายออกมานะคะเพื่อเป็นการอัญเชิญ Star Platinum ของโจทาโร่โจซาออกมานั่นเองนี่ Star Platinum นะคะโอ้โหไม่ได้ดูนานดูโคตรเท่นะคะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปเริ่มโจมตีกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูระบบกันก่อนจะมีระบบข้างบนเนี่ยจะมีตรงแถบด้านบนซ้ายนะคะจะมีระบบ character ซึ่งจะมีตัวสามตัวก็คือ Platinum Guy คือไอ้เจ้าตัว Star Platinum Time Ownership การควบคุมเกี่ยวกับการควบคุมเวลาเหรอเป็นผู้ควบคุมเวลาอาจจะเป็น ดี โอ หรือเปล่าอาจจะเป็นในส่วนของ The World หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะแล้วก็จะมี ซี ดี Stand ด้วยส่วนระบบ Rank จะมีแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง Setting มีให้ปิดเสียงเพลงในเกม Global Shadow คือปิดนะอ่ะแล้วก็จะมี Potato Mode ขอเปิดเอาไว้นะแล้วก็จะมีอะไรอีกร้านค้านะคะจะมีการแต่งตัวละครหนึ่งร้อย Robux Early Access สองร้อยห้าสิบ Robux Private Command สี่ร้อย Robux นะคะถ้าใครสนใจสามารถมาซื้อได้ส่วนตรงนี้จะมีระบบการ Customize ตัวละครนี่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีอารมณ์ขำอะไรแบบนั้นนะเดี๋ยวลองดูดิ เอออารมณ์ขำจริงๆเป็นการขำของทหารนะคะซึ่งมาเรามาประเดิมวิธีการเล่นเลยตัว Shift เป็นการวิ่งนะคะ Control เป็นระบบ Shift Lock Q Dash ปกติซึ่งเดี๋ยวเรามาหาที่ พี วี พี กันดีกว่าดูดิมีใครอยากจะหนึ่งหนึ่งกับเราไหมเหมือนจะมีเหมือนจะมีเหมือนจะมี มาดิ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  skill สองนี่ต่อยหนักดิครับ skill สาม รีโวเวอร์ดิ skill สี่โอ้ Star Finger มา skill หนึ่งมาเลยอืมมาดิมาดิมาดิไม่โดนว่ะไม่โดน skill สามนี่โดนโดนเป็นไงยังไงอัญเชิญ Star Platinum อืมอุ้ยโอ้โดนเลยโดนเลยโดนขัด skill โดนขัด skill นี่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมืดหน้าจอมืดมืดตื้อเดี๋ยวเดี๋ยวดิโอ้โหมาเลยอืมอืมอืมป้องกันได้ด้วยนะคะแบบนี้ skill สี่ไม่โดนฮะมาหลบก่อนไม่โดนต่างคนแต่ไม่โดนยังไงแป๊บนึงมาฮะรีใหม่รีใหม่มาดิก็มาดิอืมมาดิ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  skill ต่อยหนักอืม skill สาม skill สี่ไม่โดนด้วย นี่ดูดิ โอ้โห ฮันแน่ ฮันแน่ ไม่โดนหรอกเว้ย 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 ยังไง โอ้โห โคตร คนโคตร เยอะเลย ยังไง ตอนนี้มีแต่คนลุมไอ้นี่นะคะ มีแต่คนลุม มีแต่คนลุม นี่ต่อย เตะ ตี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 ตายไอ้นี่ต่อ ตายไอ้นี่ต่อ ตายไอ้นี่ต่อ อืม ยังไงดี ยังไงดี skill สาม ปืนรีโวลเวอร์ไม่โดนครับ มา เราเจอเป้าหมายหนึ่ง อี เอ มาฮะ พอยิงปืนรีโวลเวอร์นะอย่าลืม เปลี่ยน ไม่โดน ไม่โดนเว้ย ไม่โดน แต่เนี่ยอะโดนของจริง โดนของจริงไปดิ skill สาม นี่หลบ หลบไปหนึ่งที ยังไง ไม่โดนจ้า มาดิครับ มาเรียกอัญเชิญ Star Platinum อย่าหนี อย่าหนีดิ มานี่เลยไอหัวเหลือง มาเลย คนเดิม คนเดิม skill สองรอ skill สองอ้าว โอ้โห เขาถึงกับออกจากเกมนะคะ ซึ่ง skill คร่าวๆเนี่ยโอเคมากๆทำเป็นเล่นไปนะเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็จะมี skill ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันแน่ ยังไง จะเอาเดิมหรือเปล่า skill หนึ่ง Platinum Barrage จะเป็นการโจมตีรัวๆแบบนี้นะคะ ปล่อย Star Platinum ออกไปโจมตีรัวๆ ส่วน skill สองจะมี cooldown ของมันด้วยนะ skill สองเป็นการต่อยหนัก นี่แบบนี้ skill สามเป็นการยิงปืนนะคะ สามารถเล็งได้แล้วก็ปล่อยยิงระยะไกลได้ แล้วพอยิงเนี่ยไอ้ Star Platinum มันจะหายไป ต้องกดคลิกซ้ายเพื่อเป็นการเรียกออกมาอีกรอบนึง ส่วน skill สี่เป็น Star Finger นะคะ แบบนี้เลยอ่ะแล้วก็จะมีเป็น skill คล้ายกับ skill ความสามารถพิเศษของไอ้เจ้าตัว Star Platinum หรือว่า Time Stop การหยุดเวลานั่นเองฮะ ตี โอ้โห lag มัน lag อะไรกันวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ lag มาก แล้วคือแถมขึ้นยากด้วยนะคะ เหมือนจะไม่สามารถเกิดให้เห็นผลได้กับ dummy หรือเปล่า ไม่ขึ้นจริงว่ะ อาจจะต้องไปฝึกกับคนจริง ๆ หรือว่าไปเตะกับคนจริงๆนะแป๊บนึงเราลองหาคู่ต่อสู้สักคนหนึ่งสิ มีใครอยากจะสู้กับเราหรือเปล่า อันแน่ มีคนจะยุ่ง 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 มาดิ มาคนนี้เลย มาเลย skill สาม มา นี่ Star Finger มาหลบแป๊บ มาหลบหลบ หลบก่อนยังไงดิ ยังไงดิ ยังไงครับ อย่าหนีครับ อย่าหนีครับผม จะไปไหน อันแน่ มาเลยวาย มันเป็นแนว Battleground มันก็ต้องแบบนี้แหละเพื่อน นั่น เรียบร้อยฮะ ไม่โดน โอ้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 โอเค เหมือนจะมีคนมาร่วมแจม มา มาดิ ก็ อุ้ย โอ้โห โดนโจมตีปกติ นี่มาดิ skill สาม ไม่โดนจ้า มา อัญเชิญใหม่ มาฮะ ไม่โดน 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 skill สี่ Star Finger โดนไปหนึ่งที มาเลย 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 ไม่โดนฮะ ยิงปืนไปหนึ่งที โดนไหม ไม่โดนจ้า หลบแป๊บ หลบหลบหลบรอ skill อันแน่ โอ้โห โดนอยู่ อันนี้โดน อันนี้อะโดนของจริง อุ้ยหลบได้ เอาใครมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เอาเอาเอาหลบหลบหลบ skill สาม มา อันแน่ ไม่โดนจ้า นี่ อู้แรงแรงแรง มา อ้าว skill โดนขัดด้วย โอ้โห แรงจัด แรงโคตรแรง อันแน่ ไม่โดน ลบแป๊บ มา โดน โดนไปดิ โอ้โห โดนได้ยังไงวะ โอ้โห โดนแทนเฉยเลย โอ้โห โคตรแรงเลยฮะ อันนี้คือยอมรับเลยว่าแรงจริง อือฮือโอ้โหเราน่าจะตุยแล้วดูทรง เรียบร้อย คนนี้เล่นเก่งจริง เราน่าจะตุยนะ เออเรียบร้อยฮะ โอเค ถือว่าคนนี้เล่นเก่งจริง แต่ก็จะมีเนี่ยแถบ time stop คือหลุด คือแบบนานมากกว่าจะขึ้น คือมันแทบไม่ขึ้นเลยฮะ กว่าจะปล่อย ulti ได้แต่ละทีคือนานแน่ๆ แล้วก็ในการ kill streak เนี่ยมันจะมีตรงการกด tab นะคะ จะมีการ kill ติดต่อ พร้อมกับการ kill อะไรแบบนี้เออ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะ มีอยู่แค่ Stand ตัวเดียวนะในตอนนี้นะ skill หนึ่งไม่โดน โอ้โห โอ้โห คนนี้ยังเล่นเก่งเหมือนเดิมเลย ไม่โดนเลย มา มีใครจะดูเดือดไหม บอกเลยว่าดูเดือดมากนะคะตรงนี้ ไม่มีใครเล่นกันเลยเหรอ ทำไมมันสันติกันหมดเลยวะเนี่ยตอนนี้ สงสัยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะคะ <laughs> เออไปย้ายเซิร์ฟดีกว่า แบบนี้มัน มัน มันสันติกันเกินไป แต่เราลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราไปเจอคนแบบไหนกันแน่นะ เหมือนจะเจอเป้าหมายหนึ่ง อี เอ มาเลย เอลิฟนูบ นางกระตุกหรือว่านางอะไรวะน่ะ นี่ มาดิ นี่ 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 ทำไมนางอยู่นิ่งวะฮะ ดู วะ เฮ้ย มันได้เหรอวะ ทำไมตีไม่เข้า ดู หรือว่ามันบั๊ก หรือว่ามันเป็นเพราะเน็ตจ๋าหรือเปล่า ไม่มั่นใจค่ะทุกคน เฮ้ย ตีไม่เข้าเฉย <laughs> แต่คือตีไม่เข้า คืองงมาก ตีไม่เข้านะคะ งั้นก็ไปหาศัตรูคนอื่นดีกว่านะ ดูซิมีใครแบบว่ากำลังสู้กันอยู่ไหมแถวนี้ ไม่มีเลยสักคน เซิร์ฟนี้ก็มีแต่สันติฮะ มีอยู่แค่สันติกันสัดส่วนใหญ่เลย ส่วนไอ้เจ้าตัว skill Ultimate Time Stop เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รีวิวต่อนะ เพราะว่าฝึกกับฟาร์มกับ dummy เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราลองดูใหม่ดิมันได้ไหม ถ้าฝึกกับ dummy ได้เนี่ยเราจะลองทดสอบกับ dummy นะคะ พวก skill หยุดเวลา ได้ไหม เออ เออ อย่าบอกนะ มันบั๊กกันหมดเลยเหรอ โอ้โห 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 อู้ แหลก โอเค มันไม่ได้เป็นที่ <laughs> ที่แค่ map แล้วแหละ มันเป็นที่ทุกคนแล้วนะในตอนนี้คือ map เขาน่าจะพังนะในตอนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับทาง map นะคะที่มีชื่อว่าอ่า Stand Battlegrounds ก็คือเป็นแนวต่อสู้ธรรมดา พี วี พี กันนั่นแหละ แต่ว่าจะมีเป็นพวก Stand เนี่ยมาช่วยต่อสู้นะคะ ซึ่งก็คือ Star Platinum นั่นเองนะคะในตอนนี้นะ ส่วนไอ้เจ้าตัว Stand อื่นๆ อย่างเช่นตัวที่สามารถต้องปลดล็อกเนี่ย คือก็สามารถไปหาซื้อกันได้ ไม่มั่นใจด้วยว่ามันเป็นของใครอะไรยังไงนะสำหรับ Stand ที่เหลือ ใครอยากจะมาลองเล่นแบบนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะคะ ก็สามารถมาลองดูกันได้เลย วันนี้เนี่ยต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันนะคะ กับการแหลกของ map ขนาดนี้นะก็อาจจะรีวิวประมาณนี้พอ ส่วนพรุ่งนี้นะเอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปหน้าละกันนะคะ